อ่ะไปดูอีกข่าวนึงค่ะ
ครับมาเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตกันบ้างครับวันนี้ในการอภิปรายที่ของสสที่รัฐสภาครับมีการคุยหรือมีการตั้งกระทู้ถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับโดยวันนี้คุณจุลพันธ์ก็ออกมาแจ้งนะครับว่านะฮะสภาเนี่ยแจ้งผ่านสภาแล้วว่าเตรียมจะลงทะเบียนกลุ่มนะฮะไม่มีสมาร์ทโฟนในช่วงตุลาคมนี้นะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ดำเนินการในโครงการแจกเงินต่อนะฮะแล้วก็รวมถึงออกมายอมรับว่าตอนนี้มีการยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างระบบจ่ายวางเงินโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลไปแล้วนะครับเนื่องจากมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใช้ข้ออ้างแบบนั้นนะฮะเลยก็
อ้าวคุณแล้ว
เลื่อนออกไปก่อนทำให้
ทีนี้มันจะยังไงอ่ะ
เป็นหลังปีใหม่เลยคราวนี้เรื่องของการทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยแค่นี้ก็เห็นแล้วว่ามันยืดแน่นอนนะครับ
ใช่ ค่ะ
โดยวันนี้ครับเวลาที่รัฐสภาครับเวลา 11 นาฬิกานะฮะมีการประชุมกันโดยวันนี้ครับคุณสิริกัญญาตันสกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะครับมีการตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาครับเรื่องของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินใดนะฮะให้กลุ่มเปราะบางครับซึ่งมีการตั้งกระทู้ถามคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับแต่ว่าคุณพิชัยเองมอบหมายให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นผู้ชี้แจงแทนครับโดยคุณไหมสิริกัญญานะฮะมีการถามถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะแจกเงินสดให้แก่กลุ่มเปราะบางโดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารระหว่างวันที่ 25 ถึง 30 กันยายนนะครับว่าอยากจะขอความชัดเจนถึงสาเหตุว่าทำไมต้องรีบจ่ายไม่เกินวันที่ 30 กันยายนเป็นเพราะติดปัญหาด้านข้อกฎหมายใช่หรือไม่ นอกจากนี้ขอความชัดเจนถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับคุณไหมยังได้สอบถามถึงการจัดซื้อจัดจ้างระบบการชำระเงินซึ่งรัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะวางให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบดิจิทัลครับแต่ขณะนี้การจัดซื้อดังกล่าวได้ยกเลิกไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วและจึงอยากทราบว่ากำหนดการที่บอกว่าจะเสร็จในสิ้นปีนี้จะเลื่อนออกไปใช่หรือไม่ครับ
อันนี้นะคะก็คุณไหมนะ take action เรื่องนี้ตลอดนะคะแต่จะให้ดีนะเอาแบบดิฉันอยากให้แรงๆเยอะๆกว่านี้เพราะว่า
ครับ ครับ
อยากรู้ในเรื่องของรัฐบาลนะก็จะตอบยังไงเนื่องจากตอนนี้คนสับสน
ครับ มาก
วุ่นวายไปหมดใช่คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอาจลืมบอกไปอยากให้เกาะติดนะคะไปถึงจบข่าวเลย
ๆครับ
วันนี้เรามีการสัมภาษณ์พิเศษนะคะรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งค่ะท่านจะมาวิเคราะห์เจาะลึกนะทั้งเรื่องของนโยบายรัฐบาลนี่แหละแล้วก็เรื่องของภาวะผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งด้วยกับนโยบายเหล่านี้ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ทำ มันจะพัง หรือว่าทำแล้วมันจะพังมากไปกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวท่านชี้ให้ฟังค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูร่วมกันแต่ตอนนี้เราไปดูท่านรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงการคลังก่อนคุณจุลพันธ์นะเขาบอกแบบนี้การที่โอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเปราะบางเนี่ยไม่เกินวันที่30กันยายนไม่ใช่เพราะติดปัญหาด้านข้อกฎหมายอันนี้ตอบคุณไหมนะคะเพราะทั้งตนแล้วก็นางสาวสิริกัญญาก็รับฟังพร้อมกันนะในการชี้แจงของสำนักงบแล้วก็สำนักกฤษฎีกาต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68ว่าสามารถดำเนินการผูกพันข้ามปีงบได้แต่รัฐบาลเนี่ยไม่อยากให้เกิดการฟ้องร้องขึ้นซึ่งจะเห็นว่าขณะนี้มีการร้องเรียนกันบ่อยครั้งเลยเราอาจจะมีมุมมองด้านกฎหมายที่มองกันคนละเหลี่ยมดังนั้นนะคะรัฐบาลจึงต้องจำกัดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเพราะนอกจากกระทบต่อเสถียรภาพของทางรัฐบาลแล้วที่สำคัญกว่านั้นกระทบกับปากกระท้องของประชาชนฉะนั้นรัฐบาลจึงพยายามค่ะที่จะลดผลกระทบในด้านนี้ส่วนสาเหตุที่เลื่อนการลงทะเบียนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ใช่เลื่อนเพราะระบบของไม่ใช่ปัญหาของระบบนะทุกอย่างยืนยันว่าพร้อมแต่ที่เลื่อนเนี่ยเพราะเกรงว่าจะเกิดความสับสนซับซ้อนนอกจากนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่นานเกินรอหรอกตนคิดว่าอยู่ภายในกรอบเดือนตุลาคมก็คงจะเริ่มดำเนินการต่อให้เรียบร้อยได้อย่างไรก็ตามยอมรับว่าการจัดซื้อจัดจ้างให้ทำระบบการจ่ายเงินยกเลิกจริงอ้าวยกเลิกจริงยอมรับด้วย ด้วยเพราะสาเหตุมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลขณะนั้นเราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดคุยกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่นๆและกำหนดการที่วางไว้เดิมว่าจะเสร็จช่วงปลายปีก็คงเลื่อนไปไหนไปหลังปีใหม่ค่ะรวมทั้งยืนยันว่าจนถึงขณะนี้ภาครัฐก็ยังมีการพัฒนาระบบการจ่ายเงินอยู่ตลอดเวลานะ
ครับ